กระมังสีชมพูนะครับทางด้านซ้ายมือนั้นก็คือเป็นต้นโมกนะครับที่ผมได้ไปขุดล้อมมานะเมื่อช่วงเดือนเมษายนพ.ศ. 2566 ส่วนเจ้ากระมังสีดำ ทางด้านขวา อันนี้มันคือต้นมะขามใบแคระนะครับที่ผมได้รับการแบ่งปันมาจาก ครูชัยยงนะครับ บอนไซแม็กซิม นะครูก็แบ่งมาให้ต้นนี้ผมก็ไปรับมาอยู่ในสังกัดเมื่อ วันที่ 1 เมษายนพ.ศ. 2566 เช่นเดียวกันมาถึงวันนี้ก็ เดือนกันยายน ก็นับแล้วก็จะเข้า 6 เดือน นะครับ ต้นตอที่ครูชัยยงนะครับท่านทำไว้ก็คือเป็นการทาบกิ่ง จุดทาบกิ่งอยู่ตรงไหนพี่น้องสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยผมชี้ให้ดู จุดนี้เนี่ย ใกล้ๆนี้นะครับนี่คือจุดทาบกิ่ง มี ต้นพันธุ์อยู่ตรงนั้นแล้วก็ทาบเดี๋ยวผม นะครับ ไปตัดมันออกละวันนี้นะแล้วก็จะนำ ขยายลง กระมังภาชนะปลูกใหม่ พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะนี่คือจุดที่ ได้ทำการทาบกิ่งไว้โอ้ ต้องบอกว่าต้นนี้เนี่ยนะครับจากจุดทาบกิ่งขึ้นไปนู่น ประมาณ 1.50 เมตรได้นะครับพี่น้องทุกท่านนะ 1.50 เมตรจริงไหมแป๊บหนึ่ง นะครับ ดูนะครับ นู่นขึ้นไปนู่นเลย นะครับเจริญเติบโตดีมากๆนะครับ นี่ขนาดอยู่ใน กระถางใบเล็กๆเท่านี้เองนะครับ ค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีเลยตอนที่ผมได้มาน่ะยังไม่ยาวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวตัดกิ่งเขาออกวันนี้ โอ้โห มี กรรไกรตัดกิ่งใช้งานครั้งแรกด้วยนะครับ นี่ ตัดเรียบร้อย เนี่ยครับ ลักษณะกิ่งทาบโอ้ ปูดโปนเลยครับนี่ติดแน่นอน นะครับ เคเบิลไทรัด ขาดไปแล้ว นี่ เส้นนี้ก็ขาด นี่ ประมาณนี้ฮะ นี่คือลักษณะแผลทาบ ก็เดี๋ยวนำลงภาชนะปลูกนะครับ วางไว้ก่อน ส่วนนี้ นะครับ ประมาณนี้ ก็ มีมะขามแคระ เล่น 2-3 ต้นจริงแล้ว มันมี2กิ่งทาบนะครับ ผมตัดไปลงที่สวนแล้วนี่ กิ่งนี้ผมตัดไปแล้วไปลงที่สวนลงดินไว้เลย ภาชนะปลูกผมก็เตรียมไว้ นะครับนั่นคือ กระมังสีชมพูใบนู้น จะบอกว่า ภาชนะปลูกผมก็เจาะรู นะครับแล้วก็ใส่ไอ้เจ้า มะพร้าวสับนะครับรองก้นรองพื้นไว้ นะครับเดี๋ยว กรีดเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่วัสดุปลูกเข้าไป <coughs> มะขามนี่ต้องบอกว่า บางทีมันก็เป็น ไม้ที่ดูเหมือนจะแข็งแรงเหมือนชื่อเขานะฮะ <laughs> แต่บางทีมันก็มีแอบซ่อนความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความเปราะบาง อยู่ในตัวเขานะฮะ ถ้าใครเลี้ยงมะขามนี่จะรู้ดีเลย ผมก็ยังมือใหม่ นะครับ โอ้ราก ดีมากเลย เต็มเลยราก นี่ อ่ะวางตรงนี้ก่อน อยู่นิ่งๆนะ อึ๊บ นี่คือ วัสดุปลูกนะครับที่ผมผสมเองก็จะมีส่วนผสมของขี้วัว นะครับ1ส่วน ขุยมะพร้าว ครึ่งส่วนนะครับขุยมะพร้าวละเอียดครึ่งส่วนแล้วก็มะพร้าว สับเล็กแบบเนี้ย1ส่วน นะครับ แล้วก็ใบก้ามปูหมัก อีกอย่างหนึ่งที่มีผสมเข้าไป ก็เป็นดินนะครับเป็นดินปลูกทั่วไปครึ่งส่วน นะครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับจะสังเกตเห็นว่าเวลาคลุกเคล้าเสร็จสมบูรณ์แล้วปุ๊บ บีบแน่นอย่างเงี้ย นะครับแบ นะครับ ก็จะแตกตัวออกแบบนี้ จะไม่จับกันเป็นก้อน จะทำให้การ ระบายน้ำนะครับมีการโปร่งแสง โปร่งอากาศประมาณนี้แหละนะครับทำให้รากเดินดีๆประมาณนั้น นะที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับผมก็ ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำอยู่นี่แหละนะครับว่ามันจะจริงไหม ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับพี่น้องทุกท่านนะศึกษาเรียนรู้ลงมือทำ สร้างงานไปด้วยกันนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่านะฮะ มันไม่มีอะไรที่ ตอบคำถามตอบโจทย์เราได้ เท่ากับการลงมือทำ นะครับ ปึ๊บ ได้ไหมนี่ ได้อยู่นะ มือเดียวอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ฝากไว้นี่ก่อนละกันนะ ปึ๊บ จับเทเลย นี่เนี่ย ใส่วัสดุ ปลูกลงไปกด ให้แน่นไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยว หาไม้มาประคอง นะครับค้ำลำต้นให้ตรงไว้ก่อน เสร็จแล้วครับได้ทำการหาไม้ไผ่นะครับมาเสียบนะครับค้ำยันแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับผมใช้ เส้นลวดอลูมิเนียมนะครับ3เส้นดึงรั้ง นะครับให้ ต้นเขาอยู่ตรงนะครับไม่คลอน ก็จะทำให้ระบบรากเขาไม่กระทบกระเทือนมากไป เดี๋ยวตรงนี้มาดู แผลนิดนึงว่าเป็นยังไงขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ให้ดูนะครับนี่คือ ใบมะขามธรรมดาธรรมดานะครับใบก็จะใหญ่ๆ แต่เมื่อเทียบกันกับ ไอ้เจ้า มะขามใบแคระใบน้อย นี่นะครับพี่น้องทุกท่านต่างกันอย่างชัดเจนเนาะ นะครับ ก็ดูสวยคลาสสิกไปอีกแบบ ตรวจสอบแผลรอยทาบนิดนึง แผลทาบก็ถือว่า ติด นะครับสนิทกัน ค่อนข้างที่จะดีเลยละครับ นะเป็นน้องทุกท่านแต่ว่า กิ่งต้นพันธุ์ นะครับก็จะเล็กกว่านิดนึง นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการกันเหนียว เดี๋ยวผมจะหา วัสดุนะครับมา มัดรัดเข้าไว้ก่อนนะอาจจะเป็นลวดก็ได้หรือว่าเคเบิลไทก็ได้ นะครับ ส่วนข้างบนกิ่งข้างบนก็ มีโปรเจกต์นะครับ อาจจะตอนหรืออาจจะลองทาบ เพื่อขยายพันธุ์ดู ในลำดับต่อไป เอาละครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่วันนี้นะครับผมได้ ขยายพันธุ์นะครับ กิ่งทาบ มะขามใบแคระนะครับที่ได้มาจากครูชัยยง นะครับบอนไซแม็กซิมนะครับจริงแล้วครูชัยยงเขามีมะขามใบแคระนี่เยอะมากเลยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้แล้วลองติดต่อครูชัยยงดูนะครับ ถ้าสนใจ หรือนะครับ ผมแบ่งนะฮะ <laughs> อนาคตนะฮะอนาคตเดี๋ยวลองฝีมือดูก่อนว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ นะครับ เอาละเรื่องราววันนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปท้ายนี้วิกิตเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม